เปลี่ยนชีวิตใน 30 วัน ด้วย4นิสัยนี้ 1. สร้างตารางชีวิตที่มีวินัย กำหนดกิจวัตรประจำวันที่ชัดเจน เช่น เวลาเข้านอน ตื่นนอน การทำงาน และการออกกำลังกาย ช่วยให้คุณบริหารเวลาได้อย่างมีประสิทธิภาพ 2. จดบันทึกเป้าหมายและความสำเร็จเล็กๆทุกวัน การจดบันทึกช่วยให้คุณเห็นความก้าวหน้าของตัวเองในแต่ละวัน แม้จะเป็นความสำเร็จเล็กๆน้อยๆ เช่น อ่านหนังสือครบ10 หน้า 3. ปรับนิสัยการคิดบวก และมองหาโอกาสในปัญหา ฝึกมองหาข้อดีในทุกสถานการณ์ แม้ในวันที่ยากลำบาก เช่นแทนที่จะรู้สึกผิดหวัง ให้มองว่ามันคือบทเรียนที่ทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้น 4. ลงมือทำทันทีไม่ผัดวันประกันพรุ่ง เลิกผลัดวันในการทำสิ่งสำคัญ เช่น หากมีงานที่ต้องทำวันนี้ให้เริ่มต้นทันที การลงมือทำช่วยลดความเครียดสะสม